ก็สวัสดีครับสวัสดีนะครับ เพื่อนๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องเลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับในณขณะนี้นะครับเนาะ นะครับ แอดก็มีครับ ข้อมูลสองตัวบนนะครับเนาะจับ ให้ก่อนเลยนะครับจะได้มีเวลา เลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับ ชุดนี้มีทั้งหมดสามสิบชุดนะครับนะสามสิบคู่นะครับ หลักสิบบนนะครับสูตรเก่านะครับเนาะ จำนวน เอ่อ งวดที่แล้วเนี่ยแอดจับตัวเด่นไม่ถูกนะครับเนาะก็เลยทำให้ ผิดพลาดไปนะครับเนาะ ก็เลย เป็นหน้าที่เสียดายเนาะจับ <coughs> เลขคู่เลขคี่ผิดดังนั้นในงวดนี้แอดก็เอ่อ จะ จับ ให้นะครับนี่ตรงนี้ครับสูตรสิบบนเนี่ยมันมีทั้งหมดห้าตัวนะครับเนาะแต่แอดให้เด่นที่สามกับศูนย์นะครับแต่พอว่ามันออกหนึ่ง เก้านะครับสองตัวบนนะก็คือเด่นที่สิบหน่วยนะครับหนึ่ง เก้านะครับเข้าที่เลขหนึ่งนั้นในงวดนี้แอดปรับแนวลูกใหม่นะครับก็จะให้เป็นลักษณะนี้นะครับเนาะจำนวนทั้งหมดนะครับสามสิบชุดนะครับ หลักหน่วยก็จะมีนะครับ หกตัวนะครับหก ห้าเป็นสามสิบนะครับนะสามสิบ สามสิบชุดนะครับเดี๋ยวมาคัดเด่นคัดเน้นกันไปนะครับเอาให้เพื่อนๆได้รับชมกันก่อนนะครับ นะ นะครับมาดูกันนะครับก่อนที่ไปดูกันก็ขอฝากช่องนะครับช่องเลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับนะเลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับนะ YouTube นะครับส่วนใครที่อยากจะเป็นเพื่อนนะครับอยากเข้ากลุ่มนะครับฟรีๆก็เชิญชวนนะครับไปที่ ไอ ดี ไลน์ เลยนะครับพิมพ์ S นำหน้าเด้อแล้วก็ เอช จี ห้าเก้า นะครับฟรีๆบ่มีค่าใช้จ่ายนะครับเนาะเป็นแนวทางสำหรับท่านที่ไม่มีเวลาเนาะก็ไปดูกันเอาไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหานะเอานะครับมาดูกันนะครับ แล้วก็ทีนี้มาดูคำเตือนนะครับนะ คำเตือนนะครับทางเอ่อทางช่องให้เป็นแนวทางตัวเลขนะครับจากการคำนวณและสถิตินะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมและดุลพินิจด้วยตัวของท่านเองนะครับนะอ่ะ มาดูนะครับทีนี้นะครับ มันมีทั้งหมดนะครับนะ สามสิบชุดนะครับเนาะสามสิบชุดเนี่ยนะครับ มีสี่ เจ็ด สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ ศูนย์นะครับ ห้า เจ็ด ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 ศูนย์นะครับ เจ็ด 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 สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์นะครับ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง สามนะครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์นะครับ สอง เจ็ด สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง ศูนย์นะครับเนาะ ทีนี้นะครับในส่วนของเลขเด่นนะครับก็จะมีทั้งหมดสี่ตัวเนาะเด่นที่สอง สี่ ห้า เจ็ดนะครับ นะครับตัดเลยนะครับถ้านะครับเนาะดับนะครับเนาะมันดับเนาะเพราะว่ามันดับอะไรนะครับ อ่ะแอดให้ดับนะครับดับสอง ห้า เจ็ดในหลัก สิบบนนะครับเนาะดับสิบบนนะครับชุดที่มีเลขสองเลขห้านะครับในหลักสิบบนเนี่ยตัดออกนะครับแต่นะครับ เขาก็มีโอกาสที่จะมาในหลักหน่วยได้เช่นกันนะนะครับเนาะ นะมันก็มีโอกาสกลับมาในหลักหน่วยได้เช่นกันนะครับเนาะ ทีนี้นะครับ แอดก็ได้คัดแล้วก็ตัดนะครับจากสูตรเด่นแล้วนะครับเน้นๆนะครับให้เพื่อนๆนะ นี่อยู่ตรงนี้นะครับนะสี่เจ็ดสี่หนึ่งสี่ศูนย์อ่าไม่ใช่ครับสี่เจ็ดสี่สองสี่ศูนย์ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งห้านะครับเนาะเอาไปเป็นเลขเด่นนี่คือชุดเด่นเน้นๆให้สองตัวบนนะครับเนาะเน้นสองตัวบนสิบหน่วยนะครับเพื่อนๆนะ นะครับ ในหกตัวนี้จะมาไหมนะครับเนาะ ก็ไม่รู้เช่นกันนะครับ ก็แอดเอามาชุดสรุปให้ดูก่อนนะครับส่วนในสูตรของหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยบนนะครับหลักสิบบนนะครับ ก็นะครับ ก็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 อะไรอ่ะนะ เดี๋ยวมาลงในคลิปต่อไปนะครับเอาไปดูเป็นแนวทางต่อไปนะครับอ่ะ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวแอดหาสูตรหลักร้อยก่อน นะ สูตรเอ่ออันนี้หลักหน่วยล่างนะครับ หน่วยบนคู่ขี้นะหน่วยบน หน่วยบน อ่ะหายแล้ว ดับหน่วยบนนะครับสี่กับเก้า ชุดที่เป็นเลขสี่นี่ก็คือตัดออกนะครับ นะ ในไอ้ก็เมื่อดับหลักหน่วยหลักบนก็เป็นเมื่อหลักหน่วยบนมันดับที่เลขสี่นะครับอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูนี่เสียเวลาสักนิดนึงนะครับอ่ะ แอดจำให้นานนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูสูตรเด่นร้อยสิบหน่วยนะครับเนาะงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกรานี่ นะครับเพื่อนๆนะ แอดแยกปรับกล้องให้เลยนะครับเด่นร้อยสิบนะ มันได้หนึ่งเก้าหกนะครับ อ่ะ งวดแรกเนี่ยของเขานะครับ สามสิบธันวาเนี่ยมันได้ไปที่หลักร้อยนะครับตรงนี้นะ และนะครับ ทีนี้ ตัวนี้นะครับแล้วทีนี้งวดต่อมาเนี่ยมันหนึ่งเก้าหก อันนี้ก็เป็น ห้าหนึ่งเก้านะครับก็เข้าไปที่เลขเก้านะครับ ตรงนี้อ่ะนะ ตัวนี้มันจะเด่นมากที่สุดนะครับ ส่วนสูตรวิธีการคำนวณ วิธีการคำนวณอยู่ตรงไหนอีก <laughs> หายากจังนะ นะครับ แอดก็เคยเขียนไว้อยู่นะเด่นสิบหน่วยบน อ่ะ เดี๋ยวนี้เด่นสองตัวนะครับ อ่ะนี่เป็นสูตรดับนะครับอ่ะ น่าจะอยู่อีก เล่มหนึ่งหรือเปล่านะ แอดก็จำไม่ได้นะครับ นะครับแอดก็จำไม่ได้เช่นกันเอาเอาไว้ตรงไหน หาไม่เจอ กับสูตรคำนวณเด่น หลักร้อยนะครับ นี่แหละเป็นการคำนวณสดๆนะครับเพื่อนๆนะนี่เห็นไหมนี่เจาะเลขเด่นสองตัวบนนะครับก็ได้หกกับเก้านี่เห็นไหม ประจำงวดวันที่สิบเจ็ดมกรานะครับแอดลงให้นะ เด่นที่หกกับเก้าเนี่ยมันเข้าเข้า มันออก ห้าหนึ่งเก้านะครับเข้าไปที่เลขเก้าเพื่อนๆนะครับแอด แอดให้ไปแล้วนะครับนี่อ่ะเห็นไหม สูตรทุกสูตรนี้แอดได้ ทำให้เป็นตัวอย่างไปแล้วนะครับเนาะ อ่ะ วันนี้เด่นล่างนะครับไม่มาสักตัว เด่นร้อยสิบหน่วยชน อันนี้เป็นสูตรดับส่วนมากเป็นสูตรดับนะครับนะอ่ะ ยังไงก็ อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวมีข้อมูลเอสจะมาเพิ่มเติมให้อีกหนึ่งครั้งนะครับอ่ะสำหรับนี่คือ ชุดนะครับเรียกว่าชุดนะครับ เพื่อนๆนะ ชุดจับเด่นสองตัวบนที่สิบหน่วยนะครับเนาะ เพื่อนๆก็ลองเอาไป พิจารณาดูนะครับเนาะก็ สี่เจ็ด หนึ่งเจ็ด สี่สอง หนึ่งสาม สี่ศูนย์ หนึ่งห้า นะครับ นะครับเลขเด่นเอสยังว่ายังต้องอยู่ที่เลขหนึ่งและเลขสี่นะครับยืนไว้นะนะครับอ่ะ ยังไงนะครับก่อนจากกันในคลิปนี้แอดก็ขอฝากช่องนะครับสำหรับท่านที่กำลังชมใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะ แอดก็มาแบ่งปันฟรีๆนะครับเนาะแล้วที่สำคัญสำหรับท่านที่กำลังชมใหม่นะครับอย่าลืม กดกระดิ่งนะครับกดระฆังแจ้งเตือนไว้ท่านจะได้ไม่คลิปพลาดคลิปใหม่ๆนะครับนะอ่ะยังไงก็ขอท่านที่ติดตามนะครับโชคดีมีชัยนะสำหรับคลิปนี้ก็คงขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ